วันนี้ได้มาเดินดูของนะครับผม5ลิตรนะครับอยู่ที่7,750บาทนะครับผม mm hmm. ก็เป็นถังขนาดเล็กนะครับ mm hmm. นี่ก็เป็นถังขนาดกลางแล้วก็ขนาด้าลิตรนะครับสห้าลิตรอยู่ที่ราคา18,000นะครับผม ส่วนนน่นก็เป็นถังใหญ่นะครับเดี๋ยวเราไปดูถังใหญ่กันนะครับถังใหญ่ก็เป็นราคาอยู่20ลิตรนะครับผม เดี๋ยวจะถามราคาดูว่าถังใหญ่นี่ประมาณกี่บาทนะครับผมขนาดถังเล็กอยู่ที่หมื่นแปดใหญ่นี่เท่าไรครับผมสองหมื่นสี่สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองหมื่นสี่พัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหน้ากว้างนี่ตัวใดครับนี่กี่นิ้วครับสิบหกตัวนี้ครับตับนี้มันวาดเป็นลิตรนะไอ,อ้อ,อ๋ออ่ามีอะไรก็ครับสิบหกนิ้วอะไรมีทุกตัวค่ะถ้าสั่งต้องต้องสั่งอืมค่ะอ่าครับ ก็มีขายหมดทุกอย่างนะครับผมทั้งเครื่องปั่นนะครับเราปิ้งเครื่องนวดแป้งตีแป้งนะครับขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางมีหมดนะครับผมใครอยากจะททำขนมนี่นะครับเครื่องหั่นเนื้อนะครับก็มีราคาติดตามป้ายนะครับ นี่ก็เป็นที่แมคกโครเชียงรายนะครับผมมีอะไรพบหมดทุกอย่างนะครับผมนี่จะเป็นถังเล็กนี่นะครับนี่จะเป็นขนาดกลางนะครับ ที่ผมใช้ก็คือ20่สิบลิตรตัวนั้นนะครับผมอ่าแล้วก็ถ้าหน้าใช้ก็เป็นตัวนี้แต่ราคามันจะแรงหน่อยนะครับผมนี่เป็นราคาป้ายเลยนะครับผมไม่รวมพร้อมส่งอะไรสักอย่างนะครับใครสนใจก็โทรมาสอบถามหรืออินบ็อกมาหาผมได้นะครับผมอ่าอะไรมีทุกตัวครับ ส่วนคลิปนี้ขอจบเพยงเรื่อนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ